ถ้าใครมาไม่ได้ก็กลิ้งเอาก็ได้ครับ ครบห้าคนยังครับเนี่ย
น่าจะได้อีก ได้ได้ได้เข้าไปอีกได้คนหนึ่งค่ะ จะมีกระจก คราวนี้มีกระจกเพื่ออะไร เราต้องดูว่าหนึ่ง หมวกปิดหูไหม หูแมสอยู่ข้างในไหม มีส่วนไหนที่เป็นผมเล็ดลอดออกมาไหม ปกติแล้วอะค่ะ ชุดจะเป็นชุดแบบนี้ หรือว่าจะเป็นชุดหมี แล้วแต่ว่าวันนั้นเราผลิตอะไร ถ้าชุดหมีคือเคยเห็นชุดโควิดไหมคะ คลุมอย่างนั้นเลยเนาะ แต่อันนี้คือชุดศึกษาดูงานเนาะ แล้วเราไม่มีการผลิตจริง เวลาเราเข้ามาแล้ว เราจะเห็นตรง airlock เห็นไหมคะ ทำไมเราถึงไม่เปิดมาพร้อมกัน ใช่ airlock ก็คือทำยังไงก็ได้อากาศภายนอกภายในอย่าให้มัน contact กันเยอะ ได้ได้น้อยที่สุดสังเกตจะมีประตูหน้า ยังจะมี bench ข้ามมาและก็ยังมี airlock อีก นั่นก็คือเราไม่ต้องการให้ฝุ่นภายนอกเข้ามาข้างในเลย ให้ถ้าเข้ามาได้จริงๆให้มันน้อยที่สุด เพราะในระบบ airlock มีระบบดูดอากาศอยู่แล้วค่ะ ถ้ามองขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ มันจะมีตัวดูดอากาศตลอดเวลาเลย ดูดแล้วก็ปล่อยอากาศสะอาด ซึ่งเป็นแอร์ที่มันผ่านตัวกรองมาแล้วด้วย ก็คืออากาศเข้ามาใหม่จะดูดทันที แล้วก็ตัวแอร์ที่ปล่อยขึ้นมาดันกันเพื่อไม่ให้ฝุ่นอ่ะ มันผุดผ่านออกมาได้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเราเข้ามาปุ๊บสักพักหนึ่งเราถึงจะออกมาในส่วนนี้นะคะ อ่าอย่างที่บอกข้างหลังได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
โอเคเสียงดังฟังชัดสองคนพูดอะค่ะมันไม่เหมือนคนพูดคนเดียวนะ โดยปกติแล้วค่ะ เราจะล้างสมุนไพรอยู่ส่วนโซนนั้นข้างนอกนะคะ เมื่อเราล้างเสร็จมาแล้ว เราจะเข้ามาตรงนี้เลยไม่ได้ เราจะต้องเข้าตรงโรงตากโรงตากเนี่ยร้อนมาก แต่ใครจะเข้ามาดูก็ได้นะไม่เป็นไร
ปลาแป้ง
เวลาปกติอะค่ะ
ไอเลย
รู้เลย มีหมูเยอะอ่ะเขาให้เข้าใจจิตใจหมูบ้าง
ร้อนไหมคะ
ไอ้ที่เลย
แอนไปไหนอะเดี๋ยว
พี่
มันอบมันอบไม่พี่ใส่ชุดหมีขึ้นเข้าไม่ได้ รู้ละ
คนไหนยังไม่ลองเข้าไปเลย
โอ้โห ไม่ได้หมีห้ามเข้า แค่พอรู้ พอรู้แล้ว
โดยปกติแล้ว เดี๋ยวหนูขอเบาเสียงหน่อยนึงนะ โดยปกติแล้วเราจะเอาสมุนไพรเข้าประตูนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาตาก มาตากให้พอเสด็จ
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ใช่น้ำไปเลย อันนี้คือเหมือนเราตากสมุนไพรอะค่ะ เรามาผึ่งตรงนี้เพื่อให้น้ำมันถูกระเหยออกไป แต่ถามว่ายังมีความชื้นไหมมีแน่นอน เพราะเราไม่มีพัดลมดูดใช่ไม่มีช่องระบาย
ไม่มีช่องระบาย
เมื่อเราเสร็จเป็นสมุนไพรแห้งแล้วอะค่ะ
โอ้ถ้าช่องระบายช่องเดียวก็ไม่มี
สังเกตว่า flow line การเดินของของ GMP คือไม่ทับทางไม่ย้อนเลย
ไม่ย้อนเลย เดินเป็นทิศทางเดียวกัน
ถูกต้องค่ะ เราเข้ามาจากทางนู้นมาตากให้มันพอแห้งเวลาเราจะเข้าห้องแต่ละห้องเราจะดันอย่างนี้
ไม่ย้อนกลับ เข้า
ระดับหนึ่งที่มันไม่ มันไม่มีน้ำแล้วอ่ะ เราก็จะเข้ามาอบอันนี้หนูอบรอไว้ หนูปิด ใช่
ครับ
มีความนิ่มอยู่
อันนี้จะกรอบ
คราวนี้ ทำไมขาถึงบวมทำไมถึง อย่างเงี้ยแหละค่ะ
หนักอยู่นะ ก็เชียร์หนักอยู่
พอเราพอเราตากเสร็จแล้วอะค่ะ
หนักเลยแหละไม่หนักเลย
ด้านหน้าย่อตัวลงได้ไหมคะ อ่า ข้างหลังเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับ
โอเค สัญญาว่าถ้ามีงบมาใหม่จะขยายนะคะ พอเราตากในในในข้างนอกหมดแล้วเนี่ย ในระยะที่ว่ามันแห้งพอ แต่ความชื้นมันจะไม่ถูกสูญเสียไป เราจะไปผลิตยาไม่ได้ ถ้ายามีความชื้น จะทำให้เกิดอะไรคะเชื้อราได้
เชื้อราเชื้อรา
คราวนี้เราก็จะมาอบเอาฟังเสียง
อันนี้ อันนี้ control เท่าไหร่ครับความชื้นห้าเปอร์เซ็นต์หรือสามเปอร์เซ็นต์
แล้วแต่ตัวค่ะ ถ้าเป็นฟ้าทะลายโจรรู้สึกจะแปด
ถ้าฟ้า อ๋อ
แปดเปอร์เซ็นต์ ยาแต่ละตัวไม่เหมือนกัน
ก็ standard เลยใช่ไหมครับดูตาม standard
คือแต่ละตัวไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มยาหอมจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอย่างขมิ้นจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวไหนที่มันมี volatile oil ที่เราจะต้องใช้สารสำคัญมันเราจะอยู่ที่
อ๋อโอเคครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ตัวไหนที่มันเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ประมาณนี้ ในค่าแต่ละตัวเราจะดูตาม pharmaco
อ่า pharmacopoeia
pharmaco คือจะเป็นเล่มใช่
ครับ
จะเป็นเล่มที่สมุนไพรตัวนี้ควรกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะไม่สูญเสียสารสำคัญ ซึ่งอันนี้ก็ถูกควบคุมอีกเหมือนกัน ในตระกูลพืชอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบห้า
อือฮะ
ห้าสิบห้า ในการควบคุม ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ในการควบคุม
ครับ
อยู่แล้วแต่ว่าถ้าวันนั้นฝนตก
ก็อัดขึ้นไปหกสิบห้า
ช่วงนั้นเป็นความชื้นเราก็จะเพิ่มขึ้นไป แต่ถ้าช่วงนั้นอากาศแดดร้อนมากเลย เราตากมาแล้วมันมันแห้งพอหนึ่งแล้ว
ห้าสิบ
เราก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ประมาณนี้ค่ะ การอบในหนึ่งตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง แต่ถ้าถามว่าเราไม่ได้ผ่านกระบวนการตากมาก่อน เราอาจจะอบ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงด้วยซ้ำ การตากตรงนี้มันเหมือนลดค่าใช้จ่ายในการเปิดตู้อบด้วย
ครับใช่
ใช่ อันเนี้ยเนี่ยแค่เช้าเท่านั้น
คือถ้าคุมสีต้องคุมจากข้างนอกมาก่อนเลย
ถูกต้องใช่ค่ะต้องคุมถ้าคุมสีเราต้องคุมจากข้างนอก
ครับ
เราจะแค่โดนแดดเช้าแค่ให้มันจริงๆอ่ะ
ครับ
เราหั่นปุ๊บอ่ะแค่ให้มันมีความสูญเสียการระเหยนิดหน่อย
ลดลดความชื้นนิดหน่อยพอ
แล้วเรามาเข้าอบเลย
ครับ
สีจะสดแล้วก็จะมีสารสำคัญที่มากกว่า ใช่ค่ะ ถอยหลัง จะไม่จับเลย
เราต้องหัน
เข้าได้เลยค่ะ อันนี้มันคือเครื่อง เวลาเราเวลาเราทำความสะอาดแล้วนะคะ ห้องจะต้องปิดแบบนี้มันคือหลักมาตรฐาน GMP ว่า
ทำแล้ว
สะอาดแล้วนะพร้อมใช้ได้เลย
อืมต้องทุ่มเทอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้ที่เราได้คือแบบนี้ ถูกไหมคะ ก็คือเป็นแบบนี้ที่อบแล้วก็จะมีความกรอบคราวนี้ถ้าเราอบแล้ว เรายังไม่เราอบปุ๊บแล้วเราต้องบดเลย แต่ถ้าวันนั้นเนี่ย เราไม่พร้อมที่จะบดเลย เราจะอบเสร็จเราจะใส่ถุงแล้วก็ไปเก็บไว้ พอเราจะมาบดเนี่ย เราจะต้องอบอีกอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะอะไร เพราะยังไงอะค่ะ ความชื้นต่อให้เราซีลอย่างดีก็ยังเข้าไป พอมีความชื้นเข้าไปการบดร่อนจะทำให้ไม่ละเอียด อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นปลาที่กรอบกับปลาที่เหี่ยวอะค่ะ พอเราไปตำความละเอียดต่างกัน อันนี้คือเครื่องบดร่อนอัตโนมัตินะคะ
ร่อนด้วย
ร่อนด้วย อ๋อไม่มีตะแกรงเนาะไม่เป็นไรค่ะ จริงๆตรงนี้จะมีตะแกรง
ได้คำนี้
แล้วแต่ว่าเราต้องการเท่าไหร่ความละเอียดของเม็ดเท่าไหร่ อันนี้บดบวกร่อน ถ้าเราเคยเห็นสมัยก่อนจะเป็นโม่บด
ครับ
แล้วก็จะมีเครื่องร่อนต่างหากแต่อันเนี้ยพอเราเข้าเครื่องปุ๊บเป็นผงออกมาแบบนี้เลยค่ะ
มีมัน
มันล่นมันล่นระยะขั้นตอนในการผลิต
มันเรียกว่าเป็น
เราเนี่ยสังเกตเครื่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
เอาเข้าเหวี่ยง อ๋อมีอาศัยแรงเหวี่ยงใช่ไหมฮะ
ทำไม ใช่ค่ะ การบดการบดแบบพริกบดเนี่ย ตัวสมุนไพรเนี่ยจะไม่ละลายน้ำ เราเคยบดพริกแล้วเอาพริกไปละลายน้ำยังไงก็ไม่ละลายค่ะ
ครับ
เพราะว่าในการปั่นของมันมันแค่ใบมีดไปสับ แต่มันไม่ได้บด ต่างกันนะคะบดกับสับเหมือนเราตำถามว่าเราทำน้ำพริกอะค่ะ เข้าเครื่องปั่นกับโขลกอะไรอร่อยกว่ากัน ถูกต้องอันนี้ลักษณะคล้ายๆโขลกเพราะว่าสมุนไพรอะค่ะ มันจะถูกบิดแบบนี้ มันจะถูกติดสีแบบนี้ ตัวนี้มันไม่ได้เป็นใบมีด แต่ว่ามันเป็นเหล็กกล้ากับเหล็กกล้าเบียดกัน
มันเป็นตัวกด
มันจะถูกปั่นแบบนี้
ทำงานคล้ายๆลูกกลิ้ง
ถูกต้องทำงานคล้ายลูกกลิ้ง
หลักการเดียวกับคัดเลย
บวกตัวร่อนคือตรงนี้จะเป็นตะแกรง
แทนได้ไหม
มันใช้ลมในการพานำ
เวียงเวียงนี้สูง
ผงอะผ่านตะแกรงไป ถ้าผงนั้นหนักจะอยู่ที่พื้น ที่พื้นตรงนี้แต่ถ้าผงนั้นเบาโมเลกุลที่มันผ่านรูได้มันจะผ่านไปแล้วก็ลงไปตรงนี้ก็จะมีถังรอง ถังรองออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มันไม่ต้องไปบดแล้วขนจากบดมาร่อนอีกทีนึงซึ่งการขนแบบนั้นมันทำให้มีการสัมผัส ความชื้นได้อีกแต่ถ้าเราเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราบดเสร็จปุ๊บเราจะใส่ถุงทันทีแล้วก็ปิดผนึกเลย อันนี้ก็คือบดร่อนอัตโนมัติใส่สมุนไพรตัวเนี้ย เข้าทางนี้อันนี้หนูไม่ได้เปิดเครื่องนะเพราะเสียงมันจะดังมาก
ครับ
เข้าทางนี้ แล้วก็จะถูกบดปั่นแล้วก็ออกทางนี้ นะคะออกมาแล้วก็จะเป็นผงแบบนี้อุปกรณ์ที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ถาดทัพพี
แล้วเวลาทำความสะอาดเครื่องนี่ใช้น้ำยาหรือว่าอะไรนะ
ตอนแรกดูดฝุ่นก่อนค่ะ
ครับ
ดูดฝุ่นเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นดูดเขาเรียกเครื่อง HEPA มันจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นละเอียดเม็ดเล็กโมเลกุลเล็กมากๆเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นทั่วไปไม่ได้นะเพราะการใช้เครื่องดูดฝุ่นทั่วไปเมื่อดูดออกแล้วฝุ่นจะออกที่ตูดและก็จะคุ้งอยู่ในนี้มีการปลอมปน
เครื่องเครื่องดูดฝุ่น
เราจะต้องใช้เครื่อง HEPA เท่านั้น HEPA เนี่ยจะเป็นเครื่องดูดละเอียด
เครื่องเท่าไหร่ครับ
และใช้แปรง
อันนี้สองแสนนะ
เครื่อง HEPA เครื่องดูดฝุ่นอย่างเดียวประมาณ หกถึงเจ็ดหมื่น
โอ้โห
เมื่อเราดูดแล้วอะค่ะเราจะทำงานร่วมกับภูกัน
ครับ
เราจะไม่เอาน้ำลงไปเลยเพราะน้ำมันจะทำให้พวกสมุนไพรที่อย่างเช่นมี volatile oil หรืออะไรที่เป็นตะกอนติดอยู่ตามเครื่อง เพราะการทำความสะอาดเครื่องนี้อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง เพราะต้องปัดและดูดปัดและดูดจนเสร็จแล้วอะค่ะเราถึงใช้แอลกอฮอล์กับ cotton bud เราเราอันนี้เราไม่สามารถเอามืออย่างนี้นะทำไมเราต้องมีทัพพีเพราะว่าเครื่องนี้มันจะดูด เคยเห็นเครื่องบดหมูไหมคะ
อ่าลักษณะเดียว
ดูดมากเลยเราต้องใช้ทัพพีเท่านั้นที่จะไม่ใช้มือในการสัมผัสอะไรเลย
ความไม่ลำบาก
คราวนี้เห็นแต่ละร่องนี้ไหมคะเราใช้ cotton bud เช็ดแต่ละร่อง ในเอาใช้แอลกอฮอล์ค่ะเช็ดปัดขึ้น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  พอปัดขึ้นเสร็จแล้วเราให้แอลกอฮอล์ระเหยแล้วดูดอีกรอบ เนี่ยค่ะ ทำยาไม่ได้เหนื่อยอะไรค่ะเหนื่อยล้าง
เหนื่อยล้า